บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์บะเราะกาตุฮ์ โอบรรดาเพื่อนพ้องและน้องพี่ ความยินดีที่ได้กล่าวสุนทรพจน์ ความเนื้อหาได้ถูกเรียงมาเป็นบทจากการจำและจดทุกบทตอน นราธิวาสคือจังหวัดสุดสยามแหล่งความงามฝั่งอ่าวไทยมาแต่ก่อน วัฒนธรรมศาสนาได้พร่ำสอนเป็นบทกลอนเพื่อสื่อกลางความในใจ ภัยพิบัติยิ่งใหญ่มหาศาลเหมือนเป็นมารบ่อนทำลายความเสียหาย ทุกวันคืนรับข่าวสารพลางร้องไห้เหตุไฉนสิ่งเหล่านี้ปรากฏแจ้งด้วยสองมือของท่านอันน้อยนิดต้องพิชิตรับแก้ไขอย่าหน่ายแหนงจากสองมือเป็นสิบร้อยให้สำแดงต้องร่วมแรงแข่งทุกฝ่ายสู่ชัยชนะ ท่านประธานและผู้เข้าร่วมประชุมที่เคารพทุกท่านกระผมนายมะยูนันมามะ ผู้แทนเครือข่ายสมัชชาสุขภาพจังหวัดนราธิวาส ก็นับเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มีโอกาส มาเยือนนะครับและก็ได้กล่าวสุนทรพจน์บนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้นะครับ ปัจจุบันโลกเรานะครับประสบกับภัยพิบัติที่ เป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นสึนามิ พายุไซโคลนภูเขาไฟระเบิดแผ่นดินไหว นะครับอย่างเช่นประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับที่ประสบมากที่สุดคือประเทศอินโดนีเซียนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟเอ่ยคลื่นสึนามิเอ่ยระเบิดเอ่ยในเวลาไล่เลี่ยกันนะครับ แต่นะครับ ประเทศไทยเราก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะครับในช่วงที่ผ่านมาก็ประสบกับมหาอุทกภัยนะครับอย่างใหญ่ยิ่งนะครับเจอภัยพิบัติมหาศาลขนาดนี้สาเหตุสำคัญก็คงไม่พ้นคำว่า ปัญหาภาวะโลกร้อน global warming นะครับ ทำให้เกิดสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับจนชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนสร้างความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินอย่างประเมินค่าไม่ได้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นก็คือน้ำที่เกิดจากพลังคนไทยที่เราเรียกว่าน้ำใจที่สามารถเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับ ศาสนาอิสลามสอนให้มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับในบท ของหลักคำสอนศาสนานะครับที่มีว่าอัตตะอาวานุอะลัลบิรริวัตตักวาวะลาตะอาวานุอะลัลอิสมิวัลอุดวานความว่าสู่เจ้าจงช่วยเหลือในสิ่งที่ดีงามและสร้างศรัทธาและสู่เจ้าอย่าไปช่วยเหลือในสิ่งที่เป็นสิ่งเลวร้าย นะครับและเป็นการบ่อนทำลายนะครับเหล่านี้เป็นคำสั่งสอนนะครับของหลักศาสนามา ดึกดำบรรพ์นะครับเพราะการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในคุณงามความดีงามนั้นนะครับ ท้ายที่สุดแล้วนะครับผู้ที่ช่วยเหลือนะครับก็จะได้รับคุณงามความดีนะครับ และตระหนักว่านะครับวันนี้นะครับถ้าเป็นมุสลิมแล้วนะครับสามารถที่จะหาข้อสรุปในการ ตอบโจทย์ว่าภัยพิบัติวันนี้ที่เกิดขึ้นนะครับเกิดจากสามประการด้วยกันนะครับประการที่หนึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของโลกตามกาลเวลา ประการที่สองเกิดจากการกระทำและฝีมือมนุษย์นะครับซึ่งประการที่สองนี้ก็เกิด มีในหลักคำสอนของศาสนาเช่นกันนะครับซึ่งมีความว่า ความหายนะและความพังพินาศทั้งบนบกและในน้ำเกิดจากฝีมือของมนุษย์นะครับและประการสุดท้ายนะครับเกิดจากพระประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้านะครับ ถึงวันนี้ก็ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าการหาแนวทางป้องกันเพื่อไม่เกิดภัยพิบัติเหล่านี้นะครับ เอ่อเราจะต้องระดมนะครับศูนย์ คลังสมองของเรานะครับที่เป็นแหล่งปัญญาของพวกเรานะครับเพื่อที่จะหาทางแต่สิ่งหนึ่งก็คือเราจะต้องปราศจากความแตกแยกความเห็นแก่ตัวนะครับเราจะหวังเพื่อให้ชีวิตทุกชีวิตต้องสามารถอยู่รอดได้หากแม้บางครั้งเราจำเป็นที่ต้องยอมรับการสูญเสียในเรื่องเล็กน้อยเพื่อดำรงในสิ่งที่ใหญ่มีค่ามากกว่าเพื่อให้สิ่งที่เหลืออยู่นั้นก่อร่างสร้างประโยชน์ได้อย่างมากมายในวันข้างหน้าถึงเวลาแล้วที่สมัชชาสุขภาพวันนี้สามารถหาแนวทางออกนะครับในการที่จะรับมือกับภัยพิบัตินะครับเพื่อที่จะให้คนไทยได้นอนหลับนะครับเพื่อมีสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับพี่น้องคนไทยสืบไปสวัสดีครับ